สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงการนี้นะครับ ก็ด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนพิมายวิทยาเนี่ยได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตามเรื่องเมืองพิมาย ซึ่งมีการกำหนดกรอบโครงสร้างของหลักสูตรผลการเรียนรู้ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหลักสูตรเนี่ยจึงได้เป็นที่มาของการจัดกิจกรรมโครงการการใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่องรอยอารยธรรมตามเรื่องเมืองพิมายพันปี ซึ่งมีการจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกๆปีครับ
ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแต่ครั้งในอดีตแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งนั้นเสมอไป ประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นวิชาที่บอกว่ามันคือความจริง ประวัติศาสตร์เป็นแต่เพียงการศึกษาเรื่องราวที่เราพยายามค้นหาหลักฐานให้ไปใกล้ชิดกับความจริงมากที่สุดครับ ประวัติศาสตร์จึงเป็นเสมือนหนึ่งกระบวนการในการที่เราจะแสวงหาข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริงให้เหมือนหรือว่าเข้าใจในวินาทีนั้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงเวลานั้นได้ใกล้เคียงที่สุดเท่านั้นเอง แหล่งหินตัดที่สีคิ้วนะครับเป็นสถานที่สำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นต้นทางของการสร้างปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณ โดยเฉพาะในตัวประวัติศาสตร์พิมายของบ้านเราเนี่ยก็มีวัฒนธรรมเขมรโบราณตั้งอยู่ด้วย การไปเห็นแหล่งหินตัดที่สีคิ้วที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยก็จะทำให้เขาได้เห็นว่าวิธีการนำมาซึ่งวัสดุต่างๆและนำไปสู่การสร้างปราสาทแต่ละหลังในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีต้นทางอย่างไร เพราะฉะนั้นแหล่งหินตัดสีคิ้วจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากของจังหวัดนครราชสีมา และแน่นอนอาจจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับในการแสวงหาพื้นที่ที่เป็นวัสดุในการนำมาสู่การสร้างปราสาทพิมายได้เช่นเดียวกัน ภาพเขียนสีที่เขาจันงามเป็นภาพเขียนสียุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณสัก สามพัน ปีที่แล้วนะครับเป็นภาพเขียนสีศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อของผู้คนที่มีมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่จะมีศาสนาเข้ามาในบ้านเมืองเรา นอกจากนี้ภาพเขียนสีเหล่านี้นะครับยังเป็นภาพเขียนสีที่สะท้อนให้เห็นพิธีกรรมและลักษณะการวิพากษาที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดความเชื่อความรู้และแม้แต่ฝีมือทางด้านศิลปะของผู้คนในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นแหล่งภาพเขียนสีที่เขาจันงามเนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งที่คนนครราชสีมาไม่ควรพลาดและถือว่าเป็นภาพเขียนสีที่แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่คนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยได้พยายามอยากจะสื่อสารให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจ
สำหรับกระบวนการในการจัดกิจกรรมนะครับ จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยอาจจะอยากศึกษาประวัติศาสตร์ แต่ในทางกลับกันเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์ไปเพื่ออะไรกันนะครับ และนี่อาจจะเป็นโครงการที่เป็นคำตอบของคำถาม ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์จากการอ่านหนังสือ หรืออาจจะศึกษาประวัติศาสตร์จากการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต แต่การออกมาในสถานที่จริงลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ หลุมขุดค้นแหล่งโบราณคดีต่างๆ หรืออาจจะเป็นโบราณสถานเนี่ยก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างแรงบันดาลใจที่สำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งเชื่อว่านักเรียนที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยหรือการศึกษาในห้องเรียนเนี่ยมีการเสริมสร้างประสบการณ์ในทางวิชาการที่ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการศึกษาในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยและการออกมานอกห้องเรียนเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเมื่อนักเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบค้นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยไม่ว่านักเรียนจะหยิบยกเรื่องใดๆขึ้นมาก็ตาม จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
พระนอนหินทรายหรือวัดพระพุทธไสยาศิลาที่วัดธรรมจักรเสมารามเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงชุมชนที่มีขนาดใหญ่และชุมชนพระพุทธศาสนาที่มีความมั่นคงแม้ว่าอิทธิพลวัฒนธรรมเขมรจะเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ให้เปลี่ยนศาสนาไปได้มากนักนะครับแน่นอนว่ามีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นศาสนาฮินดูแต่ผู้คนที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งเนี่ยก็ยังดำรงคงอยู่ภายใต้พระพุทธไสยาศิลาองค์นี้นอกจากนี้นะครับเรายังเจอธรรมจักรศิลา นะครับทั้งเป็นธรรมจักรศิลาเต็มวงที่อยู่บริเวณวัดธรรมจักรเสมาราม หรือแม้แต่ธรรมจักรศิลาเพียงเสี้ยวหนึ่งที่ได้จากโบราณสถานหมายเลขสองก็ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นเมืองที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็ง และที่สำคัญครับ ธรรมจักรศิลาเหล่านี้เราไม่ได้นำมาจากภาคกลาง แต่เป็นธรรมจักรศิลาที่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดีจากภาคกลาง แต่ใช้วัสดุโดยเป็นหินทรายที่อยู่ในบ้านของเราเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองโบราณเสมาในฐานะเมืองต้นกำเนิดอารยธรรมของคนโคราช เมืองโบราณเสมาและวัดธรรมจักรเสมาราม ซึ่งประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ศิลาเนี่ยนะครับเป็นร่องรอยวัฒนธรรมพระพุทธศาสนายุคเริ่มแรกของจังหวัดนครราชสีมา เรารับอิทธิพลพระพุทธศาสนาจากภาคกลางเข้ามาผ่านตัวเมืองนครราชสีมา โดยผ่านเมืองโบราณเสมา เพราะฉะนั้นเมืองโบราณเสมาแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนต้นทางสายวัฒนธรรม และเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมของคนโคราช เพราะฉะนั้นเมืองโบราณแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในทางพระพุทธศาสนานะครับยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้เราเห็นในมิติทางด้านสังคม การเมืองการก่อสร้างบ้านเมือง ที่เรารับทั้งอิทธิพลพระพุทธศาสนา ศาสนาฮินดูเข้ามาผสมผสานด้วยนะครับมีอิทธิพลในเรื่องของการค้าบนพื้นที่ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์จนเกิดบ้านเกิดเมือง จารึกที่ปรากฏพบที่เมืองโบราณเสมาไม่ว่าจะเป็นจารึกศรีจนาศักดิ์ก็ดีหรือแม้แต่จารึกบ่ออีกาก็ดี ก็ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองเสมาในฐานะของศรีจนาศักดิ์หรือว่าอาณาจักรศรีจนาศักดิ์ปุระ ซึ่งเป็นรัฐอิสระในสมัยโบราณมาสะท้อนถึงความสำคัญของเมืองโคราชนะครับมาสะท้อนให้เห็นความสำคัญว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดอารยธรรมอย่างไร และต้นกำเนิดของความเป็นโคราชนี่เป็นอย่างไร เดินทางเข้ามาบริเวณลำตะคองแล้วเดินผ่านที่ตั้งอยู่ตรงกลางจักรวาลภูเขาหิน ในคัมภีร์จึงเป็น จารึกสามปักที่เจอที่นี่ ปราสาทเมืองแขกเป็นปราสาทที่เข้ามา มีอำนาจเหนือบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับโดยเข้ามาครอบงำบริเวณพื้นที่ที่เป็นเมืองโบราณเสมาแต่อย่างไรก็ดีเมืองโบราณเสมาก็ถูกเปลี่ยนแปลงให้มีอิทธิพลวัฒนธรรมเขมรอย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นแต่เขาก็มีการขยับย้ายแล้วก็การสร้างศูนย์กลางของบ้านเมืองในพื้นที่แห่งใหม่นั่นก็คือปราสาทเมืองแขกนะครับปราสาทเมืองแขกปราสาทนนกู่ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับอันเป็นต้นกำเนิดของคนโคราชเพราะบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของเมืองนครราชที่ต่อมาเราจะเรียกกันว่าเมืองคอนราชและกลายเป็นเมืองโคราชในที่สุดตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมของคนโคราชทำนองเดียวกันกับเมืองโบราณเสมาเพราะฉะนั้นทั้งเมืองโบราณเสมาและเมืองปราสาทเมืองแขกที่เป็นต้นทางของตำบลโคราชหรือเมืองโคราชผสมผสานกันกลายเป็นเมืองนครราชสีมาในที่สุดเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ทั้งเมืองโบราณเสมาและปราสาทเมืองแขกควบคู่กันเพื่อเข้าใจการก่อร่างสร้างเมืองการสร้างบ้านแปลงเมืองนครราชสีมา ไม่ บุคคลใดที่ไม่อุปถัมภ์และดูแลศาสนสถานแห่งนี้หมายถึงปราสาทพนมวันนะจะต้องตกนรกสามสิบสองขุม เขียนไว้ในจารึกเลย น่าสนใจมากไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะ ถ้าทาสไม่ดูแลเนี่ย สามสิบสองขุม
สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากการศึกษาจากโครงการนี้นะครับแน่นอนครับความภาคภูมิใจเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของการศึกษาอยู่แล้วแต่การได้ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เพียงเป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าอดีตเนี่ยเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัจจุบันเมื่อเราศึกษาปัจจุบันจากอดีตก็จะสามารถทำให้เรามองเห็นอนาคตได้อย่างชัดเจนตามไปด้วยนะครับและอีกประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของการปลูกฝังความรักความหวงแหนต่อมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างได้สมได้สืบทอดต่อกันมาจนกลายเป็นมรดกอันล้ำค่าที่ลูกหลานคนไทยลูกหลานคนพิมายเนี่ยควรจะธำรงรักษาไว้แล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจเหมือนกับพวกเราได้ภาคภูมิใจในวันนี้ครับ
เอยเอย มารันมาโลมมาโฮมมาล้อมมาเพรียบพร้อมทุกหมู่เราเชิญชมพี่ไม้บ้านของเราเมืองก่อนเก่าเคยมารุ่งมาเรือง ชมบ้านชมป่าชมปราสาทมาฟังประวัติรอยเรียงเรื่องพี่ไม้ตอนรับเชิญสดับไม่รอรีของดีมีเรียง ราย
ปราสาทพิมายเป็นปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปราสาทพิมายเนี่ยเป็นรูปแบบ ศิลปะที่เราเรียกว่าศิลปะนครวัดแต่อย่างไรก็ดีนะครับลักษณะของรูปแบบทางสถาปัตยกรรมและงานศิลปกรรมที่มีการค้นพบที่ปราสาทหลังนี้มีการเกิดขึ้นก่อนการสร้างปราสาทนครวัดหลายสิบปีนั่นย่อมหมายความว่าปราสาทพิมายเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทนครวัดในประเทศกัมพูชา นั่นย่อมหมายความว่าปราสาทพิมายเป็นเสมือนหนึ่งต้นทางของอารยธรรมที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมเขมรแต่เพียงอย่างเดียวแต่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็ส่งอิทธิพลวัฒนธรรมเขมรกลับไปให้อย่างประเทศกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันนี่ยังไม่รวมว่าบริเวณพื้นที่พิมายเราสันนิษฐานกันว่าเป็นศูนย์กลางของราชวงศ์มหินทรปุระซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีบทบาทอย่างมากในอารยธรรมเขมรโบราณในประเทศกัมพูชา เพราะเราปรากฏพระนามพระเจ้าแผ่นดินที่อยู่ที่นี่มาอย่างยาวนานแม้แต่คำว่าพิมายที่ปรากฏมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวีระวรมันนะครับชัยวีระวรมัน ปราสาทพิมาย เจอจารึกหลักฐานนะครับที่กล่าวถึงคำว่าพิมายหรือว่าวิมายเนี่ยมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวีระวรมันนะครับจารึกวัดจงกอเนี่ยเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าเมืองพิมายเนี่ยปรากฏหลักฐานการเรียกชื่อนี้ว่ากบรเต็งชคัตวิมายซึ่งเป็นชื่อรูปรูปเคารพว่าวิมายเนี่ยมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นคำว่าพิมายที่เราเรียกกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีต้นทางมาจากคำว่ากบรเต็งชคัตวิมายซึ่งเป็นชื่อของรูปเคารพนะครับเพราะฉะนั้นเมืองพิมายเนี่ยมันก็มีมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นตัวปราสาทพิมายเองเนี่ยจึงเป็นปราสาทที่สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของบ้านเมืองนะครับอย่างต่อเนื่องยาวนานและถือว่าเป็นบ้านเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของผู้คนเป็นศูนย์กลางของชุมชนและเป็นศูนย์กลางของราชวงศ์ที่มีบทบาทในประเทศกัมพูชา แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทเป็นแหล่งโบราณคดีที่เป็นพื้นที่การเรียนรู้สำคัญอย่างมากโดยเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะครับเป็น site museum ที่ทำให้เราได้เห็นร่องรอยของการอยู่อาศัยของผู้คนตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคสำริดต่อด้วยยุคเหล็กจนมาถึงสมัยทวารวดี นะครับนอกจากนี้เรายังเจอภาชนะดินเผาอันเป็นเอกลักษณ์ต้นแบบนะครับที่เราเรียกว่าภาชนะดินเผาศพกระโถนปักแตรและเรียกเป็นเกียรติกับบ้านแห่งนี้หรือชุมชนตรงนี้ว่าภาชนะดินเผาแบบบ้านปราสาทนะครับหลักฐานที่ปรากฏพบที่บ้านปราสาทเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นถึงพัฒนาการการอยู่อาศัยของผู้คนแล้ววันหนึ่งผู้คนตรงนี้ก็ถูกขยับโยกย้ายเข้ามาก่อร่างสร้างเมืองพิมายเพราะฉะนั้นการศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทที่อำเภอโนนสูงเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจถึงพัฒนาการการก่อสร้างบ้านเมืองความเป็นอาณาจักรหรือเป็นเป็นเมืองโบราณพิมายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เราจะจัดกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่ได้เลย ถ้าเราขาดผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน ขออนุญาตกราบขอบคุณไปถึงท่านผู้อำนวยการอังคณาคำสิงห์นอกผู้อำนวยการโรงเรียนพิมายวิทยา ท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและอนุมัติงบประมาณในการจัดกิจกรรม ขอบพระคุณไปถึงท่านผู้อำนวยการทศพรศรีสมาน ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ขอบพระคุณไปถึงท่านผู้อำนวยการเบญจวรรณพลประเสริฐ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ขอบพระคุณไปถึงท่านภานุวัฒน์เอื้อสามาน หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในช่วงของพิธีเปิดแล้วก็บรรยายพิเศษ ขอบพระคุณไปถึงท่านวิทยากรนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์ชัยจตุชัย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอบพระคุณถึงคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รวมถึงบุคลากรโรงเรียนพิมายวิทยาทุกๆท่านที่มีส่วนช่วยเหลือในการดำเนินกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือนักเรียนที่มีความสนใจสมัครเข้ามาร่วมในโครงการในวันนี้ทุกๆคนเลยครับ